ที่มีภาวะตับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีภาวะตับอักเสบ ไวรัสตับอักเสบ หรือว่ามีภาวะก็คือไขมันพอกตับนะคะ <coughs> นะคะอ่ะนะคะเลือดมันเลือดดำไปกรองผ่านตับออกมาเป็นหลอดเป็นเลือดแดง นะนะคะ อ่ะโอเคนะคะผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลตับนะคะโดยเฉพาะคือ L Gatrium Plus นะคะ ตัว L Gatrium Plus นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบสำคัญคือ ดี เอช เอ จากปลาทูน่า bluefin นะคะซึ่งตัวนี้นะคะได้รับสิทธิบัตร L Gatrium ที่เป็น ดี เอช เอ นะคะที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะคะที่เป็นผลการวิจัยที่ดีที่สุดนะคะเราซื้อสิทธิบัตรมานะคะโดยเป็นใช้ Bluedy เทคโนโลยีตัวนี้ค่ะ มันนะคะสามารถที่จะมีนวัตกรรมในการทำให้ ดี เอช เอ เนี่ยมีโครงสร้างเหมือนกับน้ำนมแม่ อ่านะคะซึ่ง ดี เอช เอ ตัวนี้นะคะที่ผลิตจาก Bluedy เทคโนโลยีเนี่ยค่ะเขาได้รับรางวัลเพราะอะไร เพราะเวลาที่กินตัวนี้เข้าไปในร่างกายนะคะน้ำนมแม่ค่ะโดยปกติมันจะดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสารอาหารมันจะดีมาก แล้วคุณสมบัตินะคะที่มันมีโครงสร้างคล้ายกับน้ำนมแม่ มันจะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะให้กับร่างกาย และที่สำคัญค่ะ ดี เอช เอ ตัวนี้สามารถที่จะไปกระตุ้นให้ตับสร้างกลูตาไทโอนออกมาได้ สามร้อย เท่าของปกติ ซึ่งกลูตาไทโอนโดยปกติมันจะช่วยในเรื่องของการกำจัดสารพิษ นะคะช่วยในเรื่องของการลดไขมันที่พอกตับให้ออกมาสลายกลายไปเป็นพลังงานคนที่มีภาวะตับอักเสบตัวนี้จะช่วยไปซ่อมแซมตัวเซลล์ของตับเพราะฉะนั้นคนที่กินยาอยู่เยอะนะคะคนที่ทำลายตับบ่อยๆกินแอลกอฮอล์นะคะอ่ะนะคะตัวกลูตาไทโอนที่ผลิตออกมาจะช่วยในการที่ลดความเสี่ยงในการเป็นตับแข็งนะคะหรือว่ามะเร็งตับในอนาคตได้โอเคไหมคะอ่ะนะคะนอกจากนี้นะคะตัว L Gatrium Plus นะคะเขาก็ยังมีใส่สารบรอกโคลีลงไปด้วยนะคะแล้วก็จะมีสารพวก antioxidant เป็นพวกสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในเรื่องของการเคลียร์สารพิษออกจากตับเลือดแล้วก็เซลล์เราแล้วก็มีตัวนะคะสารสกัดจากเปลือกสนสิ่งที่เรากำลังจะบอกคือ L Gatrium Plus นอกจากการดูแลตับแล้วนะคะเมื่อกลูตาไทโอนผลิตออกมาผิวคุณจะขาวด้วยนะคะแล้วขาวเร็วมากเลยนะจ๊ะตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้ดูแลตับนะคะพร้อมกับการที่คุณจะมีขามีความขาวสว่างใสภายในระยะเวลาแค่เจ็ดวันท้าให้ลองนะคะตัวนี้ขาวจริงๆนะคะแล้วก็นะคะ เอ่อนอกจากนั้นตัวนี้จะได้รับ patent นะคะในเรื่องของการต้านเซลล์มะเร็ง patent แปลว่าเขาได้รับสิทธิบัตรว่ามีผลการวิจัยรับรองนะคะว่าเขาสามารถที่จะต้านการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ช่วยลดอาการปวดข้ออักเสบช่วยบำรุงสายตาโอเคไหมคะอ่ะนะคะใครชอบ L Gatrium Plus มั่งคะบำรุงตับอ่ะ